ถึงแล้วค่ะ
ถึงสักทีหลังจากที่เราหลงทางกันมานานมาก ไปค่ะ เราไปกางเต็นท์กัน
ว้าว โอ้แม่ล่วง
อะเด็กนี่ตรงนี้ค่ะได้อย่างนี้ เอ้ยเขาก็อยากจะได้แบบนี้ น่ารัก
เรากินกันไม่หมดแน่เลยพี่แพท
กินข้าวแล้วตอนนี้
ข้าวก็มีหมูก็มีมาม่าก็มีมันจะเย็นเหรอ
ค่ะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้น <laughs> ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อย่าให้ใครเขารู้ว่าเราเหนื่อย
มันเหนื่อยจริงเราจะไม่เฟกกินหมูหมดแต่กินข้าวไม่หมดได้ไหม ได้
ได้
มันเจ็บกินข้าวหมู ไม่อยากกินข้าวคือเราเขาไหม
คือแม่ครัวหัวป่าของเรา
หัวปูต่างหาก
แทมแทมแทม
มันยังไม่สะอาดเลย
สุกหรือยัง กินได้หรือยังคะ
ถูกก็เหรอ
ถูกแล้ว
เดี๋ยวค่อยอุ่นใหม่เอาก็ได้
มันยังเด้งๆอยู่
ก็เอาแต่เนื้อกัน เอาแต่เนื้อ
ลงนะบอกรับเข้าบ้านสักคนไหม
ส่งให้ไปเลี้ยงเลย สองคนพี่น้อง
อร่อยใหญ่
ใคร
หมดแล้ว
มาได้ไง
ไปพูดติดตาม
หิวเลยไม่กินข้าวเช้า5 วันไปเลย
ถ้าไม่เอาข้าวไปกินก่อนนะ
นี่อย่างเงี้ยโบราณของแท้
อือหืออร่อยจริง ไหนมีดไม่มีมีดจิ้ม
ได้ไหมสุกไหมสุกเลย
สุกค่ะ
ต้องใส่ได้ทั้งหมดมือนี้
ชิมอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้จะขึ้นเขาหลวงเนี่ย
โอ้ขึ้นเขาเลย
ไทยแพทชิมด้วย
น้ำ
ไม่ต้อง
นะ
อือ
ขม
พอยัง เดี๋ยวเขาไปล้างมือ พอยังพอแล้วแหละ ลูกชิ้นลงแล้ว
ยังไม่สุกเลย
มันเผาสีไงมันใหม่อยู่
เรากินได้ ถือว่าสุกแล้วเนี่ย
ร้อนขึ้นนี่นะ ตรงนี้ปูเนี่ย ให้เอาเข้าเหรอ
นั่นอย่างนั้น เอาไม่เอาไฟมา ไฟใครก็ได้ถือให้คนนึง
ใครมีข้าว
เนี่ย
แน่นเป็นปวดตา
เนี่ย
ทำอาหารเสร็จแล้วทำไมถึงนอนอยู่ตรงนั้น
หมดแรงแล้ว
อิ่มแล้วสิ
ได้น้ำแข็ง
อร่อยสุด
พี่แคทไม่เห็นแท็กมา อ๋อยังหลุดไม่เสร็จ ทำไมขึ้นสีแดง แต่คือแบบสีเดียว
ตรงนั้นน่ะลงได้
ใช้ภาษาเอา
ฝีมือพี่ฝีมือพี่
อยากไม่มีสัญญาณแต่วันนุคอมี
พี่อิ๋วกินเหมือนไม่อร่อยแล้ว
มีข้าวเปล่าน้ำแข็ง ข้าวเปล่าอยู่ตรงไหนอ่ะน้ำเปล่า ขวดน้ำเปล่า
บอกไปข้างบนนี่เยอะครับวันนี้เสียไปเยอะ
ผู้ให้แสงสว่างของเรา เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย